สวัสดีครับผมกอดเองนะครับหรือว่า GOTTOMON นะครับผม ตอนนี้ก็เรามาอยู่ในกับฮีโร่ที่มีชื่อว่าคิวเลนนะครับซึ่งใน patch ปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันยังเล่นได้หรือเปล่านะครับผมก็เลยลองเอามาเล่นดูแต่มันไม่ได้อยู่ใน rank ที่สูงมากนะครับ เนี่ยผมก็อยู่ rank Diamond เอง แถมไม่ได้กดในโหมด rank นะกดในโหมดธรรมดา มันก็มีคน rank Conqueror นะครับผม มีคน rank Con ติดพ่วงแห่มากับเราครับ รอเพื่อน อีกสองคนผมไม่รู้ว่าเป็นบอทหรือเปล่านะ อ้าวแวนผมไม่เดินครับ แต่แวนฝั่งเขาเดินแล้วนะ ดูดิ มันยังอยู่ในป้อมอยู่เลย มันยังอยู่ในบ่ออยู่เลย โอเคเขาเดินละ เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นสิลูก นี่ผมก็ลองเล่นเฉยๆนะ กะว่าจะลอง
อี
เอาไปเทสใน แรง จริงๆผมก็มองว่ามันเล่นได้ทุกตัวนะ
มาแล้วมาแล้ว
แล้วแต่ฝีมือใครเล่น บางคนเดินเกมไม่ดีเล่นฮีโร่ดีสักเปล่านะ เอาไหมเพื่อน เดี๋ยวพี่เกาหลังให้ ไม่มีใครมาเลยฮะโอ้เสียเวลาตีนกรอดีกว่า โอเคเขาอยู่บนกันหมดนะ เดี๋ยวผมไปเล่นกลางดี ทำตัวน่ากินดิ เอายืนนิ่ง อุ้ย โดนทุบอู้ จริงๆเราควรอันติเข้านะเมื่อกี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเดินเข้าไปทำไม เดินเข้าไปโต้งๆเลย มาแล้วครับข้างบน มีตัวไหนโผล่ไหมอู้เหลือนิดเดียว คิวเลนมาแล้วจ้าเทวนาตายซะเถอะ <laughs>
The stench of morals pervades this place.
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม เป็นการเกาหลังที่แนบเนียน อ้าว แบทแมนตายแล้ว ใจเย็นเพื่อน อย่าให้การอัดคลิปครั้งนี้เสียเปล่านะเฮ้ย
It's about winning and losing.
มาแล้วครับ แฟนจ๋าพี่มาแล้วจ้า จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เกาอีกที เอา ลิงว่าไง เราเป็น jungle เหมือนกัน แต่ดูเลเวลด้วย มาดิ มาดิ เอาหายหาย เอาป้อมเหลือนิดเดียวกูก็เอาเฮ้ย มันพูนิเรา สวย จริงๆก็เกือบแห้งเหมือนกันนะครับ ถ้าเขาไม่มีพูนิตนี่ก็ น่าจะเอาได้สบายๆอ่ะ
Power is everything.
ต้องรอว่ะ นิสัยผมจะเป็นแบบยังไงวะ ถ้าเจอเกมตึงๆอย่างนี้เนี่ย ก็จะเลิกเล่น <laughs> เล่นแบบไหลไปตามน้ำนะ แต่ถ้าเกมนำแบบอย่างเกมที่ผมเล่นนี่ก็จะเฮฮาไปเลย ถ้าผมอัดคลิปนะ ถ้าผมไม่ได้อัดก็อีกเรื่องนึง ข้างบนรอเพื่อนลิกเตอร์รอนิดนึง มาแล้วจ้าเทลอนาถ โบ๊ะบะโบ๊ะบะตายหนึ่ง อีกโอ้ เอมิลี่เอาไง เอมิลี่โอ้ต้องอันติหนีวะ ยืนตีกับมันไม่น่ารอดนะ นี่ ต้องอันติรีเลือดอะเมื่อกี้ ถ้าไม่อันติรีเลือดน่าจะมีแห้งอะเรา ฝั่งนู้นใครยังไม่ตายวะ เหลือนาตยาตัวเดียวอ่ะยังไม่ตาย
Nothing is truly sacred.
เดี๋ยวผมจะโผล่ไปหานาตยาเอง อุ้ย แครี่2แล้วว่ะ แบทแมน ชงให้ทีเพื่อน เรารู้ว่านายเข้าใจเพราะว่านายแรงคอนอยู่นะ หรือว่านายซื้อไอดีมา ชงชงชงเพื่อน มาแล้วเพื่อน เหลือแวนตัวเดียว แวนจ๋า แวนจ๋า แวนจ๋า
I get stronger, you die.
อุ้ย นาตยา นาตยา คือเขาไม่กล้าออกมาเลยนะ เขาเล่นเซฟดี
With your
มาก
tales of good and evil.
ป้อมเราก็ได้ แต่ผมยังไม่ได้เปิดมังกรให้เพื่อนเลยนะสักตัว ส่วนใหญ่มีแต่เพื่อนเอาเอง นี่แหละครับ jungle ที่ดี โอ้โห ข้างล่าง
Power is everything.
น่ากินจัด เอาดิ มาเลยเพื่อน มาดิ ยังไงมันก็ตาย ยังไงมันก็ตาย อีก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  โอ้ ไม่น่าได้วะ แต่ป้อมล่าง แล้วยังไง เดี๋ยวสักหน่อยผมจะเอาคิวเลนไปเล่นโรมมิ่งนะ
Oh.
แต่เวลาผมเล่นพวกทำคลิปอะไรประมาณนี้ผมจะไม่ลงแรงนะ เอมิลี่ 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 เอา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 โลกโลกแต่ละตัว
Don't make me come for you.
โอ้โห ไม่มีตัวไหนโผล่เลย อยากจะแจ้งเกิดก็เปิดมาแต่ละตัว เดี๋ยวพี่จัดเอง
The stench of morals pervades this place.
ตรงกลาง ตรงกลางเพื่อนมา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  เปิดเลยใครก็ได้ เปิดที่ลิกเตอร์ เออ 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 ได้หนึ่ง เอาอีกไหม แวนกูดันฟรีเลยตอนนี้เนี่ย จะถึงป้อมที่3แล้วนั่นอ่ะ โอ้โห สวยจัดแวน มาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อนแวน ได้หนึ่ง อุ๊ยอุ๊ยลิงลิงลิง
Me come for you. Justice.
อ้าวลิงเขาไม่ทุบต่อว่ะ ถ้าเขาทุบแบทแมนต่ออีกสักทีสองทีนี่บอกเลย มีแห้ง ผมจะฆ่ารัวๆเลยแต่ละเกม
I will enjoy this.
มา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 เอาอีกตัวไหม รอแร่รอแร่รอแร่ ตอนนี้อีกฝ่ายพิมพ์มาแล้วนะครับ แบล็กแมน ทำไมเหรอแบล็กแมน
With your fairy tales of good and evil.
โอ้โห
An ally has been defeated.
เฮ้ย น่าเล่นนะเนี่ย แต่ไม่น่าเอา ขอเอาป้อมก่อน
Your team has destroyed a tower.
Right and wrong. It's about winning and losing.
ความเลส
Oh.
เอาดาร์กหน่อยเพื่อน มาเร็ว เอาว่ะ สองคนช่วยกันตี ได้อย่างไว ฝั่งเราขี้ด้วยไง <laughs> ผมขี้100 เปอร์ไง คิวเลนโหดเกิน โอ้โห มันแน่อยู่แล้ว ปกติพี่ก็โหดอยู่แล้วนะน้องๆ ผมจะโดนคอมเมนต์ไหมอะ ว่าขี้โม้ยิบหาย คงไม่โดนหรอกเนาะ จังหวะนี้มีใครเข้าไหม มีคนเข้าอ่ะ อุ้ย ได้อยู่นะ แต่ฝั่งเราเจ็บหมด เจ็บหมด เจ็บหมดแล้วไง เจ็บหมดแล้วไง มาดีอีกตัวไหม นาตยะ นาตยะ นี่ โอ้โห ขอจบบ้านเลยละกัน โหดสมคำล่ำลือ เป็นไง สงสารน้องเทวอนาถจัง ก็เขาบอกว่าคิวเลนโหดเกิน ผมก็เลยจัดให้แบบสมน้ำสมเนื้อ ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคิวเลนในเกมนี้ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกัน